สวัสดีครับ ผมเดียจาก ppd Channel นะครับ วันนี้ครับผมอยู่กับคีย์บอร์ดตัวล่าสุดครับจากแบรนด์ Darmoshark ครับ ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดระบบ Magnetic Switch ด้วยนะครับ สามารถใช้งาน Rapid Trigger ได้ด้วยนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ Darmoshark KT68 นะครับ ตัวแพ็กเกจของเขาครับ เขาจะมาเป็นแบบเคสกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถใช้พกพาได้นะครับ แล้วก็เป็นเคสแบบรองรับแรงกระแทกได้ด้วยนะครับลวดลายครับเขาให้ชื่อว่าเป็น Martial Monk Shark นะครับ ก็เหมือนเป็นนักบวชฉลามอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นลวดลายที่เท่มากนะครับสำหรับเคสตัวนี้นะครับ โอเค มาแกะกันครับ ตัวนี้จะเป็นซิปนะครับซิปคู่ เปิดออกมาครับ จะเจอกับหน้านี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเจ้า KT68 นะครับ น้ำหนักหนักมากนะครับ ตัวเคสเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ ของที่ให้มาครับก็ค่อนข้างจัดเต็มมากนะครับ เริ่มจาก cable coil ครับ เป็น cable coil 2สีนะครับ ที่ดึงสวิตช์นะครับ แล้วก็เป็นที่ดึง keycap ครับ แน่นอนว่าเจ้า KT68 รองรับระบบ Hot Swap นะครับ แต่ก็ต้องเป็นสวิตช์ magnetic ด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็น keycap สำรองอีก 3 ชิ้นนะครับ ซึ่งจะเป็นสีคนละสีกับที่เขาให้มานะครับ แล้วก็สุดท้ายคู่มือการใช้งานครับ ประมาณนี้ครับ สัมผัสแรกเลยครับ เขาเป็นคีย์บอร์ดที่ค่อนข้างพรีเมียมมากนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ อลูมิเนียมเขาค่อนข้างขัดเงานะครับ แล้วก็สวยมาก ด้านหลังครับ นี่ด้านหลังสวยมากนะครับ เรียบหรูครับ มีคำว่า Darmoshark หนักมาก เดี๋ยวขอชั่งน้ำหนักแป๊บนึงครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1.3 โลครับ ประมาณโลกว่าๆก็ค่อนข้างหนักครับ แน่นอนมันแปลว่ามันแข็งแรงมากๆนะครับ คิดว่าถ้าเอาไปฟาดหัวใครนี่ก็น็อกแน่นอนครับ คีย์บอร์ดเป็นแบบ 65% นะครับ คีย์ทั้งหมด 68 คีย์นะครับ แล้วก็มี arrow key ด้านขวาล่างด้วย ค่อนข้างสวยครับ ตัวเคสเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แน่นอนมีความแข็งแรงสูงมากๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับเป็นพื้นยางกันลื่น 4 จุดเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นหัว Type C อยู่ด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ ตัว keycap ครับเป็น PBT ครับ แล้วก็มีสกรีนแค่ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่อีกนิดนึงนะครับ เผื่อใครจะไปสกรีนภาษาไทยเพิ่ม พื้นผิวฝืดๆนะครับ แล้วก็เป็นร่องไว้สำหรับเวลาวางนิ้วได้สะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็ความหนาของ keycap ก็เป็น keycap ที่ค่อนข้างมีความหนาเหมือนกันนะครับ แน่นอนมันก็จะทำให้เสียงการกดมีความทุ้มๆหน่อยๆครับ ไฮไลท์ของคีย์บอร์ดตัวนี้ครับคือการที่เขาใช้สวิตช์ระบบแม่เหล็กนะครับ Magnetic Switch นะครับทำให้เพื่อนๆสามารถตั้งค่า Actuation point นะครับหรือค่าการสั่งการนะครับแล้วก็สามารถใช้ระบบ Rapid Trigger ได้ ซึ่งตอนนี้ครับหลายๆแบรนด์ครับเขาพยายามที่จะทำคีย์บอร์ดสไตล์ Magnetic Switch มาหลายแบรนด์เหมือนกันนะครับก็แน่นอน Darmoshark เป็นหนึ่งในนั้นนะครับส่วน Magnetic Switch อันนี้นะครับเขาจะใช้ของแบรนด์ razer นะครับซึ่งจะเหมือนของแบรนด์ดังเดียนะครับจะใช้สวิตช์ตัวเดียวกันนะครับ ส่วนค่าสั่งการที่สามารถเซตได้นะครับคือ 0.1 ถึง 3.6 มิลนะครับ ค่าแรงกดของสวิตช์ตัวนี้ครับเขาจะอยู่ที่ 35-50 เซนตินิวตันนะครับ ซึ่งตามข้อมูลที่ผมไปค้นมาเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกับของ Wooting ที่เป็นเจ้าตลาดนะครับ ของ Wooting เขาจะอยู่ที่ประมาณ 40-60 เซนตินิวตันนะครับ แปลว่าเจ้า KT68 ตัวนี้ครับจะใช้แรงกดที่น้อยกว่าของ Wooting นะครับ ก็แน่นอนครับมันเป็นสวิตช์คนละตัวกันเนาะ ส่วนของ Stabilizer เนี่ยผมรู้สึกว่ามันธรรมดาไปนิดนึงนะครับ ไม่ได้มีเพจเมาส์หรือมีscrew in อะไรนะครับ ก็เป็นแค่แท่นรองธรรมดานะครับเขารองรับระบบ Hot Swap ด้วยนะครับ แต่เพื่อนๆก็ต้องใช้เป็นสวิตช์ Magnetic เหมือนกันนะ ตัว Hall Effect จะอยู่ด้านบนนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมเป็นสีเงินๆนะครับ อันนี้เป็นระบบแม่เหล็กนะครับ อยู่ด้านบน มาฟัง Sound Test ของ สวิตช์ Magnetic ของ Razer ตัวนี้กันนะครับ เรื่องของคีย์ลัดนะครับ จริงๆเขาก็มีบอกในคู่มือหมดนะครับ เช่นเรื่องของการกดฟังก์ชัน2บวก T เป็นการปิดไฟ RGB ครับ กดอีกครั้งก็เป็นการเปิดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถอ่านในคู่มือนี้ได้นะครับ หรือว่าจะปรับทางซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับ นี่คือหน้าตาของซอฟต์แวร์ของเจ้า KT68 ครับ เพื่อนๆสามารถไปโหลดได้ในเว็บไซต์ของ Darmoshark ได้เลย ตรงนี้ General นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเรื่องของ Factory Reset อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ครับเป็นเรื่องของ Key Assignment นะครับ เลือกได้นะครับว่าจะใช้ Windows หรือ Mac นะครับ แล้วก็ตั้งค่าปุ่มต่างๆ ให้มันทำงานยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับไฮไลท์สำคัญนะครับคือการตั้งค่า Actuation นะครับ แล้วก็การ Set Rapid Trigger นะครับด้านขวาบนนะครับจะเป็นการเลือกปุ่มนะครับว่าจะเซตทุกปุ่มนะครับหรือว่าจะเซตแค่บางปุ่มนะครับ ส่วนหน้านี้นะครับเป็นโหมดไฟนะครับมีประมาณ 18 โหมดนะครับก็เวลาเลือกเสร็จก็ต้องกดเซตตรงนี้นะมันถึงจะแสดงแบบเรียลไทม์นะครับ Macro ครับก็สามารถเซตได้เหมือนกันครับ การปรับตรงนี้นะครับผมไม่เจอเรื่องของการเปิดปิด continuous rapid trigger นะครับ มาดูเรื่องของการเซตค่า Actuation point นะครับ อันนี้ผมจะเซต key down อยู่ที่ 0.1 เลยนะครับ กด save นั่นแปลว่าถ้าเกิดผมกดปุ่มเดินหน้าเนี่ยแค่ 0.1 มิลเนี่ยตัวละครก็จะเดินทันทีนะครับ เพื่อนๆดู เนี่ยครับผมแค่แตะนิ้วเบาๆนะครับ แตะนิ้วเบาๆตัวละครเดินแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการเซตให้มันทำงานได้ไวนะครับที่ 0.1 มิล แต่ถ้าเกิดผมเซตสัก 3.6 เลยนะครับ เดี๋ยวดูแปลว่าผมต้องกดปุ่มเดินหน้าที่ 3.6 มิลนะครับ ตัวละครถึงจะเดิน ผมกดอยู่นะครับ ผมกดปุ่มเดินหน้าอยู่แต่ตัวละครยังไม่เดินนะครับ เพราะว่าผมยังกดไม่ถึง 3.6 มิลนะครับ แต่พอผมกดไปเกือบสุด นี่ตัวละครเดินแล้วครับ ซึ่งเราสามารถประยุกต์ใช้ค่า Actuation point นะครับในการเซตค่าปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่มไหนที่ควรจะกดยากๆนะครับ เช่นปุ่ม ulti ปุ่ม X อะไรประมาณนี้เป็นปุ่ม ulti ใช่ไหมครับ มันก็ควรจะเป็นปุ่มที่ต้องกดยากๆ ส่วนปุ่มไหนที่เราใช้บ่อยๆนะครับ แล้วก็ต้องอาศัยการกดไวๆ เช่นปุ่ม WASD นะครับ เราก็ควรจะเซตที่ 0.1 เพื่อที่จะทำให้มันทำงานได้เร็วทำงานได้ไวมากที่สุดนะครับ ส่วนการเซตค่า Key Up นะครับ หรือว่า Rapid Trigger นะครับ อันนี้ผมจะลองเซต Key Up อยู่ที่ประมาณ 0.2 นะครับ คือระบบ Rapid Trigger นะครับ มันจะหยุดทำงานก็ต่อเมื่อเรายกนิ้วขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการเซตค่า Rapid Trigger ที่ 0.2 นะครับ มันก็จะตัดการทำงานทันทีเมื่อผมยกนิ้วขึ้นนะครับ มันจะมีประโยชน์เรื่องเวลาเราเล็งเป้านะครับ เพราะว่าเกมอย่างพวก valorant นะครับหรือว่า CS2 นะครับ การที่จะทำให้เรายิงได้ตรงเป้ามากที่สุดนะครับ ก็คือตัวละครจะต้องยืนอยู่นิ่งๆนะครับ การที่เวลาสวิตช์มันตัดการทำงานได้ไวอ่ะ มันก็จะทำให้ตัวละครของเรามีความหยุดนิ่งที่ไวมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับคีย์บอร์ดแบบ Mechanical ทั่วไปนะครับ คือคีย์บอร์ด Mechanical ทั่วไปอ่ะ พวกตระกูล Cherry Switch นะครับ เขาจะมีค่า Actuation point อยู่ที่ 2 นะครับ นั่นก็คือเวลาเพื่อนๆปล่อยปุ่มเนี่ย มันจะอาศัยระยะเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวละครมันถึงจะหยุดเดินนะครับ แต่คีย์บอร์ดที่มี Rapid Trigger เนี่ยเวลาเรายกนิ้วขึ้นนิดเดียว มันจะหยุดการทำงานทันทีนะครับ ตัวละครก็จะหยุดทันที มันก็ทำให้ตัวละครของเรานะครับ มีเป้าที่นิ่งได้ไวกว่าคีย์บอร์ดแบบ Mechanical ทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของ Rapid Trigger ครับ ต่อไปผมจะเซต Key Up ที่ 3.6 เลยครับ นี่นะครับผมกดจนสุดนะครับ แล้วผมยกนิ้ว สังเกตว่าตัวละครไม่ได้หยุดเดินนะครับ อันนี้ผมยกนิ้วอยู่นะ มันก็จะทำให้เรากดได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยรวมหน้าตาซอฟต์แวร์ผมรู้สึกว่าก็จะเหมือนกับคีย์บอร์ดจากแบรนด์จีนทั่วไปนะครับ เพราะว่าผมก็เริ่มเห็นซอฟต์แวร์ที่หน้าตาประมาณนี้อยู่จากแบรนด์อื่นๆอยู่นะครับ แต่โดยรวมผมคิดว่าเขาน่าจะต้องมีการอัปเดตอะไรอีกนิดหน่อยอะครับ เรื่องของการเปิดปิด continuous rapid trigger อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะมี 2 ส่วนให้ปรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพกราฟิกตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนตรงนี้ได้ ซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะทับซ้อนกันไปหน่อยนะครับ เช่นผมจะเลื่อนตรงนี้เป็น 3.8 นะครับ ก็คือค่าที่ลึกที่สุดนะครับ ส่วนตรงเนี้ยผมโยกเป็น 0.2 ตัวคีย์บอร์ดครับมันจะทำงานที่ 3.8 นะครับ มันไม่ได้ทำงานที่ 0.2 อย่างที่ผมโยกนะครับ ซึ่งส่วนนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะมีการอัปเดตในอนาคตนะครับ ว่าให้มันสอดคล้องกันนะครับ แต่ผมบอกเลยครับบางครั้งเนี่ยซอฟต์แวร์มันมีความเอ๋อเหมือนกันนะครับ เช่นบางครั้งเนี่ยใช้อยู่นะครับ ไปเซตนู่นเซตนี่ ตัวคีย์บอร์ดมันก็ไฟดับไปเองนะครับ ซึ่งพอมาเปลี่ยนโปรแกรมไฟในซอฟต์แวร์เนี่ยมันก็ไฟไม่ติดนะครับ ทางแก้ครับคือถอดสายเสียบใหม่จบนะครับ เข้าโปรแกรมใหม่ไฟถึงจะติดนะครับ อันนี้ก็เป็นความเอ๋อที่ผมพบเจอนะก็ถ้าตัดข้อผิดพลาดต่างๆที่ผมได้บอกไปนะครับ มันก็ยังถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่น่าใช้อยู่ดีนะครับ โดยเรื่องของฟังก์ชันของเขา เรื่องของสวิตช์ของเขา เรื่องของสิ่งของที่ได้มา ทั้ง cable coil ทั้งเคสกระเป๋าที่สวยๆประมาณเนี้ย กับราคาประมาณนี้นะครับ วัสดุประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าก็มีความคุ้มค่าอยู่นะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับ สินค้าเนี่ยเขามีน้อยนะครับ แล้วก็หมดไวมากเลย ความรู้สึกจากการใช้งานจริงนะครับ ผมก็เอาไปทดสอบหลายเกมเหมือนกันนะครับ แน่นอนระบบ Rapid Trigger นะครับ การเซตค่า Actuation Point มันทำให้การเล่นของเราดีขึ้นนะครับ ผมบอกเลยทำให้การเล่นของเราดีขึ้น แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้คีย์บอร์ด Mechanical มาก่อนนะก็อาจจะต้องมีการปรับตัวนิดนึงนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดแบบ 65%นะครับ คีย์เขาไม่ครบก็จริงนะครับ แต่มันเหมาะสมกับการเล่นเกมของพวกเรามากๆนะครับ คืออย่างน้อยครับเขายังมีเรื่องของ cursor นะ แต่ก็อาจจะไม่มีปุ่ม numpad นะครับ แล้วก็ไม่มีพวก F1 F2 F3 นะครับ ซึ่งผมคิดว่าส่วนพวกเนี้ยมันไม่ค่อยจำเป็นต่อการเล่นเกมเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนตัวของผมอ่ะผมไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียวนะครับ ผมตัดต่อคลิปด้วย มันก็ต้องใช้เรื่องของตัวเลขใช้ของอะไรนะครับ ก็อาจจะมีความลำบากนิดนึง อันนี้มันแล้วแต่คนนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่เล่นเกมอย่างเดียวเพียวๆอ่ะคีย์บอร์ดตัวนี้น่าสนใจมาก คีย์บอร์ดแบบ 65%น่าสนใจมากครับ ก็ยังถือว่าน่าใช้งานอยู่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาครับ แต่ผมคิดว่าคีย์บอร์ดแบบ Magnetic เนี่ย ข้อสำคัญมันคือเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ ถ้าเกิดเขามีการทำให้ซอฟต์แวร์มันเสถียรกว่านี้นะครับ แล้วก็ เซตให้มันเข้าใจง่ายกว่านี้ น่าจะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้า KT68 ตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ทางช่องทางต่างๆครับของแบรนด์ Darmoshark นะครับนำเข้าโดยบริษัท kemolac นะครับ ราคาอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างรับได้นะครับ คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าตอนนี้ครับหลายๆแบรนด์นะครับเขาพยายามที่จะทำคีย์บอร์ดระบบ Magnetic มานะครับ แล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีราคาสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่นะครับ แล้วก็แบรนด์จากจีนหลายๆแบรนด์เนี่ยพยายามที่จะสร้างคีย์บอร์ดแบบนี้มานะครับ อย่างของ Darmoshark ตัวนี้นะครับมีราคาไม่ถึง 5,000 แล้วกันนะครับ แต่สินค้าที่ได้มาเขาบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ วัสดุโคตรดีนะครับ ผมรู้สึกว่าวัสดุเนี่ยดีกว่าแบรนด์ใกล้ๆเคียงนะครับ ก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบเรื่องราคาตัวเนี้ยจะผมรู้สึกว่ามันจะดูดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องซอฟต์แวร์ผมคิดว่าอาจจะต้องรอให้มีการอัปเดตอะไรต่างๆครับ ให้มันมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าอันนี้เท่าที่ผมได้ไปทดสอบจริงๆ บางครั้งก็ยังมีการ error อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนการปรับค่า Actuation point หรือใช้ Rapid Trigger ก็ไม่มีปัญหาในการใช้งานครับ ก็วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยรู้สึกสินค้าจะหมดนะครับ ยังไงเขาเอามาเติมแน่นอนเพื่อนๆ กดติดตามไว้เลยเพื่อนๆรอเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจรีบซื้อนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าของน่าจะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าผมสามารถหาคำตอบได้ก็จะมาตอบนะครับ เจอกันกับคลิปหน้าของเราครับสำหรับวันนี้ ppd Channel กับ Darmoshark KT68 ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ